เตรียมเปิดตัวเจ้าตัว Honda City Minorchange สองพันยี่สิบสาม แล้วครับ ใช่แล้วครับ ปีหน้าคือปี สองพันยี่สิบสาม และเราจะได้เห็นตัว Minorchange ของ Honda City บอกได้เลยว่ารอบนี้ปรับใหม่ทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบปรับเยอะมากๆ และภาพนี้เป็นภาพที่ทดสอบวิ่งในต่างประเทศครับ มีการลายพรางมาทั้งตัวด้วย บอกเลยว่ามีการปรับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวใหม่นี้จะให้ความสปอร์ตที่มากขึ้น โดยเฉพาะไฟหน้าที่มีการออกแบบใหม่จะคล้ายกับเจ้าตัว Honda Integra ในจีน และที่เห็นชัดก็คือล้ออลลอยลายใหม่ด้วยครับ ท้ายก็มีการปรับด้วยนะ กันชนด้านหน้าและด้านหลังปรับใหม่ทั้งหมดเลยด้วย นี่ก็คือภาพ render จากศิลปินดิจิตอลจะทำให้เห็นเลยนะครับว่าช่องด้านข้างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเหมือนจะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ กันชนด้านหน้าแบบใหม่ เป็นชั้นๆที่มีความห่างกันด้วยครับ อันนี้ดูดีผมชอบมากเลยนะ ดุดันไม่เกรงใจใครดี และไฟหน้าก็มาแนวเจ้าตัว Honda Accord ปัจจุบันเลยครับ มีไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านล่างของโคมไฟด้วย แต่ล้อลอยก็จะไม่ใช่ลายนี้นะ ล้อลอยจะเป็นตามภาพที่ทดสอบวิ่งนั่นแหละครับ ดูเก๋กว่านี้เยอะเลย ในส่วนของด้านท้ายมีการปรับใหม่เยอะไม่ต่างกับด้านหน้านะครับ เพราะว่าเป็นการปรับใหญ่ครั้งสำคัญจริงๆ ชุดแต่งด้านท้ายก็ดูเรียบและก็หรูมากขึ้น ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ต่างกับตัวปัจจุบันเยอะเลยนะครับ มีการออกแบบได้สวยงามเอาเรื่องเลย และสปอยเลอร์หลังเป็นสีเดียวกับตัวรถ ในตัวปัจจุบันจะเป็นสีดำเนาะ คาดว่าเครื่องยนต์จะเป็นแบบเดิมก็คือเบนซิน สาม สูบที่เป็น วีเทค Turbo พละกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร และเบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร พละกำลังอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร รองรับน้ำมันคือ อี ยี่สิบ ครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออน ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังรวม หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรครับ เอาละครับ วันนี้น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับ Honda City Minorchange เอาไว้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตในปีหน้าจะรีบมาอัปเดตเพื่อนๆก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ